นะครับมื้อนี้บ่าวต้อมสิพาไปลอยกระทงครับมื้อนี้มื้อนี้ก็มาลอยอยู่บ้านทุ่งน้ำนี่มาลอยอยู่บ้านทุ่งน้ำครับมื้อนี้ก็จัดงานยิ่งใหญ่ครับมาไปลอยทางพุ่นก็สิเป็นหนองหม้องเขาลอยกระทงครับมาตามบ่าวต้อมมาเลยครับเดี๋ยวบ่าวต้อมพาไปลอยกระทงมื้อนี้ก็ได้กระทงมาได้กระทงมาสองอัน
หาครูร้อยอยู่บ่
หาครูลอยอยู่ครับมื้อนี้ได้กระทงมาสองอันบักงามเลยมาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆครับอ่าพี่น้องเบิ่งไกลๆเบิ่งเรื่องใดอู้งามเนาะครับ งามหลายครับมา ตามมาตามมาเดี๋ยวบ่ต้องพาไปลอยกระทงพี่ทางเพลงทางงามครับ ครับมื้อนี้บรรยากาศก็คนหลายครับโอ้
เอาออก
โอ้ยบ่ฮู้คือกัน
ฮะ ในใจอยากได้สอง
โอ้คนหลายคักมื้อนี้หลายละมองเขาลอยคุณบ่มื้อนี้ก็มาลอยกระทงมาพอเอื้อยสองคนเพิ่นลอยแล้วเอื้อยสองคนเพิ่นลอยเรียบร้อยแล้วอ่าเหลือแต่บ่าวต้อมมันบ่ทันได้ลอยไปพาไปลอยอยู่ทางพุ่นนะโอ้ตัวนี้เป็นอิหยังตัวนี้เขาเป็นเป็นกระทงประกวดบ่นี่
งามแฮง แม่น
ครับ โอ้มามาเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกระทงประกวด
เอาไปวางไว้ก่อนก็ได้กระทงน่ะ
บ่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 ต้องว่างก็ได้ครับ มามาพาไปเบิ่งกระทงประกวดเขาเริ่มเริ่มแรกอยู่พี่เลย
บ่ เริ่มแรก
มามานำมา
ป้า
มาเบิ่งมาเบิ่งกระทงมาเบิ่งกระทง
อย่าไปบายอย่าไปนั่งอย่าไปนั่งบอกเพิ่น
ไล่สดเลยไล่สดเลย
ไปสิถ่ายรูปให้เด้อบาด
ถ่ายที่ล่ะ
คนดังนี่
ยายไหน
นางนพมาศลงจากเวทีแล้วค่ะล่าสุด
มาพอมาพอนั่งนพมาศบ่นี่นี่นั่งนพมาศ
ใช่ค่ะนางนพมาศค่ะหมู่สิบสามค่ะ
ได้ได้ลำ
หมู่สิบสาม
หมู่สิบสามส่งเข้าประกวด
ตั้งหมู่บ้านใหม่ค่ะ หมู่สิบสามนะคะอบตอยู่นี่ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่นางนพมาศ
ครับมื้อนี้บ่ตอมพามาเบิ่งกระทงประกวดเพิ่นอันนี้ก็สิเป็นกระทงกระทงประกวดเพิ่นก็สิยาวเรียงกันได้พุ่นเนาะมีเท่าใดก็มี12หมู่บ่
แม่น
ครับมี12หมู่มื้อนี้
อันนี้ อันนี้ของบ้านบ่าวต้อม
อันนั้น
อันนี้ของบ้านบ่าวต้อม
เปิดแฟลชเปิดแฟลชให้พี่น้องเห็นนะเปิดแฟลชนะโอ้เออโอเคครับ โอเค
อันอันนี้ของบ้านบ่าวต้อมงามกว่าหมู่
มื้อนี้ ไผเปิดเปิด
เปิดแล้ว
นั่นเด้มันบ่ทันอัน เออ ครับ มามาเบิ่งมาเบิ่งหมู่แรกกันหมู่สองหมู่สองครับมื้อนี้
เอ้า
เป็นกระทงหมู่ที่สอง
บ่
นี่ กระทงหมู่ที่สองครับ อันนี้ก็สิเป็นกระทงหมู่ที่สามหมู่ที่สามครับ อันนี้เป็นหมู่สี่หมู่สี่อยู่นี่ก็สิยิ่งใหญ่แหน่สูงๆแหน่สูงๆงามๆแหน่กว่าหมู่อยู่ครับมื้อนี้ครับ
บ่ อันนี้หมู่เจ้าของบ่
อันนี้หมู่เจ้าของหมู่บ่าวต่อมาไอ้หุ่นนั่นไปเป็นหมู่ที่ห้าครับหมู่ที่ห้าเอ้ยอีหยังนี่อีหยังนี่กีตาร์นำ
อย่าไปซูน
หงส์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 มีตานำครับ
อ๋อ
ไปไปหมู่ที่หกโอ้หมู่ที่เจ็ดแล้วหมู่หมู่หกบ่มีครับ มีหมู่ที่เจ็ดอันนี้หมู่ที่แปดโอ้หมู่ที่แปดเบิ่งหลายแห้งหมู่ที่แปด
โอ๊ยมีฮอดบักพริกกับบักถั่ว
โอ้
อุ๊ย
โอ้โอ้อันนี้นี่นี่มาเบิ่งมาเบิ่งกระกระทงกระทงหมู่เก่างามกว่าหมู่
เออ
งามกว่าหมู่ ครับงามกว่าหมู่เบิ่งก่อนโอ้ตัวนั้นเป็นหมู่สิบเอ็ดมาขามมาเลยขามมาเลยมามาขามมา
แม่อยู่บอก เดี๋ยวบักลาสิโต๊ะ
อันนั้นพุ่นสิเป็นหมู่สิบเอ็ดครับ แล้วก็เป็นหมู่สิบสองอ่าหมู่สิบสองนี่ใหญ่กว่าหมู่โต๊ะวางสูงกว่าหมู่
พู้น ข้างทางพู้นแล
มาทางพี่ก็มีทางพี่ก็มีทางนี้จะเป็นกระทง เป็นเป็นเป็น เป็นกระทงอัน
รีไซเคิล
เออ กระทงรีไซเคิลครับ กระทงรีไซเคิลเป็นหมู่ที่หนึ่งอ่าหมู่ที่หนึ่งก็สิเป็นมีเม็ดเม็ดขาวเม็ดถั่วเขียวนี่เป็นเม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทองมาอันนี้มาตามมาเบิ่งอันนี้เป็นกระทง
โอ้อันนี้รวยกับรวย
หมู่ หมู่ที่สามครับ เป็นกระทงหมู่ที่สามเป็นกระทงลอตเตอรี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นอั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 นขึ้นรางวัลแล้วบ่นี่
ขึ้นรางวัลแล้วบ่
<laughs> หรือว่า หรือว่าเป็นลอตเตอรี่ใหม่หรือลอตเตอรี่เก่าก็บ่ฮู้ครับเออบ่ตอมพามาเบิ่งเนาะอาจสิเป็น <laughs> อาจสิเป็นลอตเตอรี่ใหม่ หรือว่าลอตเตอรี่เก่าก็บ่ฮู้ครับ <laughs> ตัวนี้เป็นกระทงรีไซเคิลครับก็หาวัสดุที่บ่ใช้แล้วมามาเฮ็ดเนาะครับอ่าทางพี่ก็สิเป็นหมู่ที่สี่ครับอ่าหมู่ที่สี่หมู่ที่สี่ก็สิมี เป็นอุปวัสดุแบบ แบบที่บ่ใช้แล้วล่ะครับ เอานำมาเฮ็ดครับ
อันนี้ อ่า อันนี้นี่
อันนี้ก็สิเป็น
อิหยัง
อันนี้อาจสิเป็นขวดพลาสติกครับ แล้วก็อันนั้นสิเป็นผ้า
ขวดน้ำกรดเก่าเนาะ
ครับ เป็นขวดน้ำกรดหรือว่าขวดน้ำน้ำส้มหยอดยาง
อ๋อ
อาจสิเป็นน้ำส้มหยอดยางก็ได้
มีทั้ง อ่า ถุงกาแฟมีทั้งขวดน้ำมีทั้ง
ครับ เออ
อ่า กระสอบปุ๋ยบ่ได้ใช้เนาะ
ครับเออ อันนี้ก็สิเป็นกระสอบปุ๋ย อันนี้สิเป็นกระซ้อนเป็นซ้อนแบบตักไอติม
มีหลายอย่าง โอ้ช้อนตักไอติม
ครับ อู้นี่นี่ที่เด็ดเลย ที่เด็ดเลยผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อทำจากอะไรอะ
ผีเสื้อนี่ อาจสิเป็นขวดโค้กครับ เพราะว่าระบายสีลงครับครับตัวนี้เป็นขวดโค้กบินได้บินได้บินได้ติ้งได้เลย
โอ้
ครับ โอ้สวยงามสวยงามครับ
อลังการเนาะ
ไป
พู
โอเคค้รับ
น ๆ ๆ ยังอีกหมู่หนึ่ง
มามา มามาบ่าวต้อมสิพาไปเบิ่งอีกหมู่หนึงอยู่พี่มาเบิ่งอีกหมู่หนึงตัวนี้เป็นหมู่หมู่ที่สิบครับ มาบ่าวต้อมสิพาไปเบิ่งหมู่ที่สิบ
หมู่ที่สิบอิหยังอะคือ
อันนี้หมู่ที่สิบอุ้ยสวยงามครับ สวยงาม อันนี้อาจสิเฮ็ดจาก จากอาจสิเป็น
ข้าวโพด
เปลือกข้าวโพดครับ ครับบ่าวต้อมก็ว่าน่าสิเป็นเปลือกข้าวโพด อันนี้ก็สิเป็นพวกข้าวโพด
บักเขือ
เป็น เป็นมะเขือก็มีครับโอ้สวยบักถั่วถั่วฝักยาวก็มีแล้วก็สิมีบักพริกครับ อันนี้เป็นกระทงรีไซเคิลครับ โอ้ยสวยสดงดงาม
รีไซเคิลแบบไหนมันเป็นผลไม้ด้วยนี่
โอ้
กระทงผลไม้
โอเคครับ โอเค มื้อนี้มื้อนี้มาฮอดซำนี้มีมีฮอดหมู่สิบไปโอเคครับ มื้อนี้ไปลอยกระทงกันกับบ่าวต้อมมาเอาไปลอยกระทง มา ตามมาครับตามมาบ่าวต้อมพาไปเบิ่งก่อน
ใช่
ก่อนอื่นสิไปลอยก็
ว่าว่า
ต้องมาจุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดเทียนจุดธูปในกระทงก่อนครับ มาจุดเทียนจุดธูปอยู่นี่เนาะบัดนี้บ่าวต้อมบ่มีไฟแช็กมาก็ต้องก็ต้องมาจุดอยู่นี่ก่อน ครับมาจุดอยู่นี่มามากันครับมื้อนี้
โอ้ยอย่าห้อง พี่ต้อม พี่ต้อม เดี๋ยวเพิ่นรอของเพิ่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวถ่ายคลิปอยู่
เอาเอาไปลอยก่อนบ่
อะให้พี่ต้อมไปลอยด้วยกันเหรอ
อืม
โอเค
โอเค เอาไปลอยเรียบร้อยเลยมื้อนี้อ่าโอเคเลย
ผู้หญิงสองคนเด้
เดี๋ยวบ่าวต้อมจุดธูปจุดเทียนก่อนครับ จุดธูปจุดเทียนให้ให้มือกล้องนำเพราะว่ามาสองคนมื้อนี้ครับมื้อนี้มาสองคนกับมือกล้อง
โอ้ยโอ้ยบ่บอกบ่ฮู้กันเด้
คือจุดนั่นแท้เนาะ
ครับ
อย่าสั่นแต่ละมืออย่าสั่นอย่าสั่น
จุด จุดยากแหน่จุดยากแหน่ก็บ่เป็นหยังก็
จุดคือเก่าเนาะ
สั้นสูมั้ง
ถือว่าเป็นแบบ
ได้ว่าสั้นสู
สั่นสู้สั่นสู้บ่มีสั่นถอย
เรื่องปกติครับ ครับ
แต่มื้อเช้าถ้าบ่ถอนมันสั่นเด้มันต้องถอนอยู่ว่ามันนี่
อ่า โอเคครับ มื้อนี้จุด จุดธูปเรียบร้อย จุดเทียนเรียบร้อยไปมื้อนี้ก็มาสองคนกับมือกลองไปอ่ะตามมาทางพี่ครับ
โอ้พ่อเขารอพ่อเขารออู้
FC น้องมาโปรดอ่าน้องมาโปรดเออไป
FC ทำไมมา
ทางพี่กับ FC FC มาทางพี่กันอ่าอ่า FC หลายคนแล้วมื้อนี้มาขอหลายคน เทียนดับ เทียนดับแล้วพี่น้องเอ้ยเทียนดับแล้วอ่าโอเคเอาโอเค เดี๋ยวบ่าวตอมสิเป็นคนถือกล่องให้ให้เห็นอันมือกล่องบ่าวตอมนำมาลอยลอยผู้ลานเอาโอเค เอามือกล่องลอยก่อนบัดนี้อ่าลอยก่อนอ่าลอย เอาเดี๋ยวบ่ต้อมถือ ให้มือกล้องลอยก่อนอ่าอธิษฐานให้ดีๆเด้อลอยนำกันล่ะมื้อนี้ มานำกันสองคนมื้อนี้ เอาเอาลอย อธิษฐาน เบิ่งมือกล้องบ่ต้อมมาลอย กระทง โอ้กระทงก็งามคัก เอาเรียบร้อยก็ลอยเลย อ่าลอย ไปบัดนี้ไป อ่ะพูดกระทงงามๆลอยไปแล้วเอาโอเคครับบัดนี้เป็นตาของบ่าวตอมลอยเนี่ยมาตอมผ้า FC ลอยกระทงมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก่อนอื่นก็สิได้อธิษฐานก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวตอมขออธิษฐานก่อนครับมื้อนี้สาธุสาธุขออธิษฐานในใจเนาะครับเนาะมื้อนี้เนาะครับ ดูเอาไปเบิ่งลอยเบิ่งบ่
จ้าได้กว่า
เอา
ได้กว่าล่ะรวมกันเบิดแล้วบ่ได้กว่าล่ะ
อ่าโอ้บ่ได้ใส่เนาะ โอ้มาตอมยัน FC มาตอมไปกระโดดน้ำเอ้ามาตอมก็เลยบ่ใส่อ่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้าหันหน้าหุ่นหุ่นหันหน้าใส่กล่องกัน FC FC เฮ้ทั้งพี่ก็มีเอ้อ่าโอเคโอเคมื้อนี้มาพอ FC หลายครับ กระทงก็ไปพูดกระทง ไปงามเลยสองอัน
ไปคู่กันลองซองเลยเนาะ
ไปคู่กันเลย อ่าโอเคครับมื้อนี้ก็เรียบร้อย กับภารกิจลอยกระทงมาฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์หากมากหากถึงใจครับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ